สวัสดีค่ะ นี่วิกผมตรงบ๊อบนะคะ ตั้งบ่าความยาวประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ด้านหน้าสามารถปัดหน้าม้าได้นะคะ มีหนังหัวแสกกลางนะคะ ด้านหน้าหน้าม้าสามารถปัดซ้ายขวาได้ค่ะ นี่นะคะ เป็นวิกผมตรงบ๊อบตั้งบ่านะคะ เส้นไหมนะคะ เป็นไหมด้านนะคะ ไม่เงา เหมือนผมจริงมากนะคะ อ่า อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีจะไม่ได้ดำทึบนะคะ เป็นสีผมธรรมชาติเลยนะคะ ทนความร้อนได้ห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นี่ มีสีน้ำตาลธรรมชาติและสีน้ำตาลทองนะคะ อันนี้ให้ดูสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ระบบโอนเงิน สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เก็บปลายทาง สี่ร้อย บาท แถมเน็ตวิกให้นะคะ สนใจโทรสั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรได้เลยจ้า แอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ได้เลยนะคะ สนใจโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ เส้นไหมเหมือนผมจริงมาก สินค้าตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ ไหมด้านคล้ายผมจริงมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขา นี่นะคะ ใส่แล้วเนียนสวยธรรมชาติแน่นอนค่ะ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ